วันหยุดไม่รู้แม่งจะไปไหนครับทุกคน เบื่ออยู่หอครับ วันๆก็วันหยุดก็ซักผ้า อยู่ห้องนอนไม่รู้จะไปไหนครับ ไม่มีเพื่อนไปครับ ทำงานก็เหนื่อยแล้ว แต่ก็อยากไปเที่ยว หาพักผ่อน โอ้ คิดไม่ออกว่าจะไปไหนครับ สุดท้ายก็อยู่ห้องครับ ไปนู่นไปนี่ ไปโลตัสบิ๊กซีครับ แล้วก็เซ็นทรัลแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรครับแต่ละวัน เบื่อมากครับกับการอยู่ห้อง ฝนตกก็ตกทุกวัน ไม่รู้จะตกทำไม <laughs> ไปทำงานไปลำบากครับฝนตก เงียบนะครับ วันธรรมดา เสาร์อาทิตย์ก็เงียบเหมือนกัน แต่คนไม่ค่อยเยอะนะครับ บรรยากาศแดดครับตอนนี้ ร้อนโคตรๆแดดครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่ก็รอตก รอตกไม่รู้แต่ละวัน ตกทุกวันครับอยู่ภาคเหนือครับ ลงไปดูผ้านะครับ เอาผ้าไปซัก แต่ว่าไม่รู้มันปั่นหรือเปล่าครับ เพราะว่าเครื่องที่หอพักอาจจะไม่ปั่นก็มีครับ ผมเคยหย่อน เคยเอาเหรียญหย่อนไปแล้ว ไม่ปั่น สุดท้ายไม่ได้เงินคืนครับทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้ปั่นมาเนาะปั่นโอเค ได้ครับ น้ำไหลอยู่ น้ำไหลอยู่ นี่นี่โอเคทุกทีจะจอดเยอะนะครับ รถยนต์ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์จะจอดเยอะนะครับ แต่ตอนนี้เงียบครับ คนไปทำงานกัน โอ้ต้นลำไยครับ หมดฤดูแล้ว ไม่มีลำไยแล้ว บรรยากาศร้อนมากเลย โอ้บ่ไหวแดดอะไรร้อนขนาดนี้นี่ร้อนมาก โอ้